ไม่หล่นหมดเลยมะม่วง นู่นน่ะเลยอ่ะ สวยเลย เสียหายหมดเลยอ่ะ โอ้มะม่วงเรา โดนลม ไปหมดเลยอ่ะ ร่วงหมดเลยท่านผู้ชมเอ้ยเสียดาย ลูกนี้ดูสิ เสียดาย เสียหายหมดเลยอ่ะ มันยังไม่แก่เต็มที่อ่ะรวมลมมาร่วงหมดเลย โอ้ลมแรงหมด มะม่วงฉันร่วงหมดเลย โอ้ท่านผู้ชมเสียดายจัง ถ้าไม่หยุดน่ะ หมดเลยน่ะ โอ้ ว้า ลูกหักหมดเลย เพราะมันกำลังจะโตใช่ไหมน้ำหนักลูกมันเยอะ คราวนี้มันเวลามันกิ่งมันก็ไม่ใหญ่ไม่โต ถ้าลมมาปุ๊บมันกันโชกนะผู้ชม คราวนี้มะม่วงมันก็ร่วงมา โอ้เสียดาย สาธุขออย่าให้ลมพัดมาแรงเลย สงสารลูกช้างด้วยเถอะ มะม่วงไว้รับแขกไว้กิน เองนะครับ โอ้โอ้นู่นมัน โอ้ เสียดายว่ะ โอ้ยลมมาแรงมากเลย ไปหมดเลยอ่ะ มะม่วง หมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องใส่ตัวนี้ออกมาก่อน โหหล่นหมดเลยนะ หล่นเลยไม่ได้เลยอ่ะ ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้สวย เสียดายมันที่เราไม่รู้เลย โอเค สวยลูกสวย ถ้าลูกสวยเราเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอ้ยเสียดายมากเลยครับ เนี่ยลูกนี้กำลังดีเลยจะเก็บเด็ดมาได้ก่อน เพราะว่ามันสวยเนี่ยไม่ได้มันที่แตกเลยหล่นลงมาก่อน ลมมันกรรโชกนะครับ อันนี้ลูกมันอยู่ต่ำหน่อย เสียดายว่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยพวง พวงสวยๆใหญ่ๆมากเลยครับ เสียดายเนาะ ถ้ามันฝนอย่างเดียวไม่มีลมก็ดีเนาะ มันลมมาก่อนนะครับ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยว หล่นมาเลย โอ้ยเสียดาย แตกหมดเลย เนี่ย เต็มกระปุกเต็มกระป๋องคุเลย เต็มกระ กระป๋องนี่เลยคุเนี่ย โอ้เสียดายว่ะ แต่มันกินได้แล้วแหละ ตกแล้วผู้ชม ตก ตกก็ไม่น่าลมเลยเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ มะม่วงเมื่อลมโดนลมเมื่อกี้แล้วก็เก็บ อันหนึ่งด้วยลูกนี้สวยใหญ่มากแล้วกำลังเหมาะ เกือบ สามขีดได้มั้งนั่นน่ะโอ้โหโอเคผู้ชมแค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปขอโทษขออภัยเด้อลมแรงฝนตกแต่ฝนตกไม่แรงครับผม สวัสดีนะครับเดี๋ยวจะนำไปบ่มแล้วไปนั่นกินบางส่วนก็กินบางส่วนก็จะ เอา รับทานได้เลยนะครับผม